อะไร หมดเลย อะไรเนี่ย บ๊ายบายฮะ บ๊ายบายฮะ ทำอะไรอยู่เนี่ย
นอน
มาทุกคน
เจ็บ
ในเมื่อไลฟ์แล้วผมก็จะ
นอนไม่รู้ว่านอน
ผมก็จะมาอ่านบทให้ฟังนะฮะ เอา อี พี ไหน อี พี หนึ่งแล้วกัน ภายนอกมหาวิทยาลัย ข้างสระว่ายน้ำตอนเย็น ตัวละคร อ่านบทอ่านบทอ่านบทให้ฟัง
ให้ใครฟัง ใคร
ไลฟ์
ฮะ
ไลฟ์
จริงเหรอ
อยู่ดีๆไลฟ์เลยกูงงมาก
เอาอีกแล้วเหรอ เอาอีกแล้วเหรอพัชระ
End of Love
คุณอีกแล้วเหรอ
End of Love
เสียงก็รู้แล้ว
อะไรนะ จบครับ จบไปแล้ว อี พี อี พี แรก บ๊ายบาย
ไม่บอกแล้วว่า end of love.